สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักสุภุสุคนนะครับเมื่อนี้ผมหนุ่มนนท์พาเลาะนะครับจะได้พามาเลาะทางสวนพริก นะครับของพี่ อย่างกับพี่วง
สุริย
นะครับวันนี้เราก็ได้พามาเอานะครับ มาพบมาพอเพื่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
นะครับนี่คือเจ้าของสวนนะครับ เมื่อนี้พามาชมเพื่อนฟ้าวในจักหน้อยนะครับเดี๋ยวผมจะสัมภาษณ์จักหน้อยแล้วกันจะให้เพื่อนฟ้าวไป เอาเลยเอาแมสเอาเลยนะครับเอาแมสเอาเลยผมเป็นหยังสวอปเรียบร้อยสวอปเรียบร้อย นะครับเมื่อนี้พามาเบิ่งพื้นที่พริกพันธุ์ใดครับนี่พี่บง
มันเขาก็ว่าพริกอันอย่างก็กะเลี่ยงอะไรของฮอต
พริกกะเหรี่ยงเนาะ
กะเลี่ยงเลย
อุ้ยผู้นันดกครับพี่น้อง สับลาบอยู่นี่พื้นที่อยู่นี่นี่จักงาน
ตอนนี้ก็ประมาณแล้วงานนี้
งานหนึ่งเนาะ ได้พริกจากต้นครับ
อยู่นี่300กว่าเลย
พริก300กว่าต้น
เออ
โอ้ พริกอยู่นี่นี่อายุจักเดือนแล้วนี่
ประมาณ3 เดือน3 เดือน
3 เดือนเนาะ
เออ3 เดือนเป็นมาก
3 เดือน300ต้นหนึ่งงาน ความที่ความห่างก็อยู่ประมาณนี้พี่น้อง นะครับ วิธี การเกษตรของเฮาครับ อยู่ในบ้านเฮาบ่ต้องออกไปในเมืองในนา ใช้ระบบน้ำโซลาร์เซลล์เนาะ
โซลาร์เซลล์เลย
โอ้ผู้ดา นะครับใช้โซลาร์เซลล์พี่น้อง ทางพ้นก็สิเป็นทั่วนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ เดี๋ยวตามเจ้าของสวนไป นะครับ พี่ วงเพิ่นกะเฮ็ดแบบเกษตรผสมผสานนะครับ ตัวนี้ก็คือ ไอ้ มะเขือ โอ้มะเขือนะครับ ระบบน้ำเพิ่นใส่ระบบน้ำขึ้นถังแล้วก็ปล่อยลงมาตามสาย นะครับ ใส่ท่อ ไอ้หกหุ่นนะครับ ท่อหกหุ่น นี่ทางนี้ก็เป็นถั่วนะครับถั่วโอ้ยกำลังงามพี่น้องเอ้ย
แต่มันคิดอันนั้น
คุณก็แม่นแตงบาดนี่แตงร้าน
ฝนเนี่ยมันคือฝนมันหึ่มเลยมันเลยบ่อยากขึ้นเท่าไหร่
นะครับ
มันก็เริ่มขึ้นได้เลย
นี่คือเจ้าของสวนเพิ่น ระบบน้ำเพิ่นเป่งไว้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนเนาะมาเลยยังหึมแน่จังน้อย
เออจะขึ้นยังไง
เออพูดนะ
พุ่มอันนี้
ถั่วพุ่มก็มี นะครับสะออนพริก
ตาม นี่นะ
สะออนพริกเหล่านี่แล้วนี่พี่น้องเอ้ยมึงเนี่ยพริกงามคักแท้ พริกชีวิตจริงๆพริกกะเหรี่ยงเนาะ
เออฮอตแบบคันสิว่าพันอย่างเฮาก็ คันสิว่าฮอตก็บ่แม่นหั่นนะ
เออรุ่นนี้นี่เพชรเป็นตาไหนมันบ่
เพชรเพชรเพชร
เพชรฮอตตีสองบ่
เออ เพชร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 
เผ็ดคักเพิ่นบ่
เออเพชร
โอ้สิได้ออกจำหน่ายแล้วตอนนี้
ได้แล้ว แล้วก็ได้จำได้เลย
อาทิตย์หน้านี่ก็อ้อได้แล้วนี่
บนนี้โอเคเอาได้
อาทิตย์หน้านี่อ้อได้แล้วนี่มันเริ่มแก่แล้วเด้นี่นะนี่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 พวกนี้นี่
เออกำลังเลยเริ่มละ
เริ่มแล้ว ป้าตัวพริกกะเหรี่ยงพี่น้อง เอาผู้ใดต้องการอยากจะเฮ็ดการเกษตรนะครับก็เฮ็ดแบบง่ายๆโดยเพิ่นประหยัดอีหลีนะครับเพิ่นใช้รถ
มะเขือ
ไถนาเดินตามนะครับ
เออ
ลดต้นทุนเฮา
แล้วก็แตงไทยพวกนี้แตง
ทั้งพูดกับแม่นแตงไทย
ไทยมันเมื่อไหร่พวกนี้ยังบ่ทันได้เสียยาให้
พื้นที่ทั้งเบิดจักไร่นี่พี่บงอยู่นี่
2 ไร่เลยล่ะ
ประมาณ2 ไร่เนาะ2 ไร่เฮาเกษตรผสมผสานลงได้หลายอย่าง ถึงมะเขือ
ตัวนี่ก็ใกล้แล้วล่ะตัวก็
ทั่วฟักยาวเพิ่นก็โอ้งาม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 กำลังขึ้นยอด เท้าเครือ นี่
มันถ้ากัน เดือนก็กว่านึงได้นี่นะตัว
นี่ครับผมสิถ่ายให้เบิ่ง คือระบบการเกษตรเพิ่นครบวงจรอยู่นี่นะครับ ทำแบบพึ่งพาตัวเองนะครับโดยไม่ต้องไป ใช้งบประมาณที่หลาย
บ่ได้ใช้งบหลาย
ลงทุนจอบ่อหลายไปเลยพี่บง
จอบอนี่ 6,500เนาะ
6,500
แผงก็2,000เอา20,000
แบ่ง20,000
ถังก็4,800
โอ้เอาลงทุนเธอเดียว
เดียวเลย
ลงเธอเดียวคือจบเลยบัตรนี่ นะครับ
น้ำก็ใส่ได้เมื่อมือบ่ต้องไป
เราบ่ต้องไปใช้ไฟฟ้า
บ่
บ่เปลือง
เมื่อมือก็ใส่ลงไปบ่มีเมื่อน้ำนะ
บ่เบิดแล้วเจาะได้การอยู่ที่ตาน้ำเนาะ
ไหลโกกๆเลย
นี่แหละครับพี่น้อง เขียวปื้อปื้อบ่ต้องห่วง
ถ้าผมกับมืออื้อมันหากำลังขึ้นมืออื้อนะ
ฟักทองมาฟักทองเฮา
พักทองก็มีใช่หรอบอกเขาทั้งหมด
โอ้
พักทองก็กำลัง
ประหยัดต้นทุนนะครับลด การใช้สิ่งที่เปลือง ช่วงนี้เป็นยุคเศรษฐกิจโควิดเนี่ยแล้วก็
มันเอาสิไปเฮ็ดหยังเขาก็นั่นแหละ
น้ำมันก็แพง
ลงทุนอย่างมันก็ เฮ็ดแบบผสมผสานแบบนี้แล้ว
ครับ เฮ็ดแบบนี้ก็ง่ายเนาะ
เฮ็ดไป นี่กินกัน
สบายสบายเด้อสุดยอดสุดยอด นี่แหละครับพี่น้องเดี๋ยวพาชมพริกนะครับสวนพริก พริกชีวิตพริกอีหลีพริกคักๆนะเพื่อนเฮ็ดหลายอย่างหลายแนวมานะครับเพื่อนก็หันมาปลูกพริกนะครับ แต่ก่อนตะกี้นี่เพื่อนก็ปลูกพริกมานะครับ เพื่อนก็ได้ขายตลอด เอาพี่น้องสนใจนะครับอยากจะเฮ็ดการเกษตร ก็เบิ่งนะครับนี่คือเป็นตัวอย่างแปลงที่เพื่อนทำเพื่อนเฮ็ดครับอยู่นี่ประมาณงานหนึ่ง นะครับหนึ่งงาน อาทิตย์หน้าก็จะได้เก็บเกี่ยวเอาออกไปขายแล้วนะครับพริกกะเหรี่ยง นะครับถ้าหากมีพี่น้องมีสายพันธุ์อื่นเขาก็สามารถปลูกได้เนาะ
ได้
พริกตัวนี้นี่ทนทานบ่พี่วงบ่มีโรคมีอย่างบ่
ก็ บ่มีเฮาก็ใช้แบบสมุนไพรเด้ผล
สมุนไพร
แบบอันน้ำมักน้ำอันนั้นล่ะ
โอ้ใส่น้ำมักแบบง่ายๆเนาะ
ใช้น้ำมักเอา
เราบ่ต้องใส่เคมี
บ่เฮาบ่ค่อยฉีดยาได้บ่ได้ฉีดได้พริกซุ่ม
แสดงว่าโรคไข้นี่บ่ค่อยมีเนาะพริกกะเหรี่ยงนี่เนาะ
บ่ค่อยมีถ้าเฮานั่นน่ะถ้ามันเป็นแล้วเฮาไปฉีดน่ะมันบ่ค่อยดี
ครับ
เฮาฉีดไปเรื่อยๆมันเป็นบ่เป็นก็อย่าฉีดไปเลย
อ๋อเฮาฉีดป้องกันไว้ซะก่อน
ผล เพราะว่ามันน้ำมักพวก นี่ล่ะเฮาก็
เฮาใช้อินทรีย์ชีวภาพอย่างเดียว
อินทรีย์อย่างเดียวเลย
เราบ่ต้องใช้เคมี
บ่เฮาบ่ได้ใส่อีหลีเฮาเว้าตามข้อเท็จจริงเลย
เอาบาดนี้เฮาไปจำหน่ายกิโลกรัมจังไดครับนี่
มันก็เดี๋ยวนี้ราคามันก็อยู่ประมาณ60 พริกส้ม
กิโลละ 60 บาทเนาะ
ราคาเดี๋ยวนี้ ก็ปีกายเนี่ยเฮาเฮ็ดก็60ตลอด
ครับ
บ่ค่อยลดราคาพริกอันนี้
โอ้พริกนี่สบาย
60พริกอันนี้นะคันพริกเครือมันก็พริกเครือเขาก็มีอยู่ที่อยู่สวนพุ่น
โอ้พริกเกลือก็มีราคาหนึงอีกบ่
ไว้ราคาเป็นร้อยไปแล้วพริกเครือ
พริกเกลือ
อันนี้มันพริกอันนี้มันก็ราคามันก็
เผ็ดคักเนาะ
เพชร
ใส่ตำมะฮุ่งมันบ่ต้องใส่หลายตัวนี้
นี่ล่ะเขาเอาไปใส่ตำมะฮุ่งนะ
ใส่4หน่วย5หน่วยนี่ก็ฮ้อน
เพชร
แซ่บดากปิดๆไปเลย <laughs> นะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับพี่วงนะครับมื้อนี้เพิ่น ฟ้าวนะครับฟ้าวไปงานเดี๋ยวผมก็มาถ่ายทำถ่ายทอดให้เบิ่งนะครับ สำหรับผู้บ่มีทุนนะครับผู้มีทุนน้อย
มีทุนน้อยเขาก็เฮ็ดไปแบบนี้ล่ะ
เราก็เริ่มต้นไปจากห
นี่หา
ลักน้อยนะครับ
ลงทุนเป็น แสนเป็น40,000 50,000คือเขาดอกมันเฮ็ดอะไรเขาก็เฮ็ดไปตามสภาพของเขานี่ล่ะ
เอาซ้ำนี้ซะก่อนนะครับเราก็สามารถเฮ็ดได้
เขา
ราคาหลักอยู่ประมาณลงทุนเบิดนี่ประมาณจักหมื่น
เฮ็ดอันนี้บ่
ครับ
มันบ่ฮอดหมื่นนำได้เขาเฮ็ดอยู่นี่เขาใส่กำลังเขาแล้วก็
โอ้
พริกนี่ก็เขาก็จ้าเอาเนาะ
หลักพันเนาะ หลักพันก็ได้ คือเฮาเริ่มต้นเนี่ยคือเฮาสิได้เจาะน้ำเนาะ
ตัวนี้ละมันก็คุ้มแน่
ตัวนั้นเนี่ยลงทุนก็อยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
สมมุตินี้ก็หมื่นกว่าบาท
นะครับนั่นคือแผงโซลาร์เซลล์2แผง
เฉลี่ยแล้ว
นะเพื่อนเฮ็ด นะครับปล่อยระบบน้ำลงมานะครับตามสาย
ใช่
ท่อ
ใส่ท้อใส่อันนี้ละนี่
ใส่ท่อเมนท่อลักลงมาท่อหกหุนนะครับเพื่อที่จะ ได้ใช้น้ำหดแบบง่ายๆนะครับ
นี่มะเขือนี่บ่ทันได้พ่อ2 เดือนนี่ครับปลูก้
โอ
เริ่มแล้วนี่
ครับ
นี่เมื่อไรอยู่ผมก็มีมะเขือนี่
ง่ายๆเนาะเฮาก็เฮ็ดการเกษตรแบบบ่ต้อง นี่ก็คือบ่ทันได้เอาหญ้าอันนี้กับพริกอันเดียวกันไหมบ่ครับนี่พริกกะเหรี่ยงบ่
พริกเครือนี่พริกเครือตัวนี้
อันนี้พริกเกลือ
ยังบ่ทันได้เอาหญ้ามันนี่ให้มันอันนั้นสก้นพวกนี้นะ
เดี๋ยวจักหน่อยจะจ้างคนงานมาเอาหญ้าบัดนี้
เอาหญ้ามัน
โอ้ได้การได้การ แบบง่ายๆ
เฮ็ดแบบง่ายๆนะเราจะไปพริก
สบายสบายเลย
คันเฮ็ดอัน ลงทุนหลายมันห้ามัน
มันลุบมาแล้วลุบเลยเนาะ
ลงแม่อันนี้เฮ็ดแบบพอเพียง
นี่ครับเกษตรพอเพียง
แบบในหลวงรอ10เพิ่นเว้าหั่นแหละ
รอเก้ารอ10เฮานะครับสานต่อ
รอเก่ารอนั่น แบบหลอกเก่าเพิ่นเว้าหั่นล่ะ
นะครับ
เพิ่นเอาไว้
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่น้องเฮาต้องการอยากจะได้พริกนะครับพริกพี่วง นี่ก็คือจากสวนนะครับ ผมพามาเบิ่งนะครับ ขายเป็นถุงถุงละ20 บาทป่ะพี่วง ถุง20 บาท20 บาทส่งให้ฮอดเฮือนเด้อพี่น้อง เห็นเพื่อนไปนะครับ บางที่เพื่อนจิบ่ไปเองเพื่อนจะให้คู่ชีวิตเพื่อนไปหาลังเทื่อ <laughs> ไปขาย ตามบ้านนะครับก็อย่าลืมอุดหนุนนะครับ นี่คือพริก กะเหรี่ยง ของพี่วงนะครับ บ่มีแต่พริกนะครับ ต่อไปจะมีมะเขือ นะครับ มีถั่วฝักยาว แล้วก็ทั้งมีทั้งแตงกวาแตงร้านเฮา พร้อมทั้งแตงไทยนะครับฝากไว้น้ำแน่นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณมากๆนะครับ พบพ้อกันในคลิปหน้าคลิปใหม่ อำลาพระเจ้ากันไป ขอบคุณพี่วงมากๆนะครับขอบคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณสวัสดีครับ